หมากเล็บแมว นี่ครับ เวลาเฮาเข้ามาเฮาต้องหลบ ขี่รถมาชนเลยนะครับ โอ้ย สุกๆ เลยเพื่อนๆ แซ่บ พาเอฟซีกินหมากเล็บแมวสดๆ จากต้นครับ ผลไม้สมัยเด็ก แซ่บเด้อครับ เคยกินไหมครับ หมากเล็บแมว เป็นช่วงฤดูที่เขากำลังเริ่มสุกนะครับ มดแดงก็มี หายากเหมือนกัน หายากที่จะกินสุกมัน ส่วนมากเขาจะถางถิ่ม อันนี้มันเป็นป่า เป็นสวน แซ่บ แซ่บ ขออภัยเลยครับ เสียมารยาท เสียงถมเม็ดมันถิ่ม จับกระเบิงบ่นั้นมันสิกอมือ เคยกินบ่ครับ โอเคครับ ไปทำงานต่อกันเด้อพี่น้อง มาตัดหญ้ามื้อนี้ครับ อันนี้สวนเฮาครับ หมากเล็บแมวมันก็จะอยู่แบบนั้นครับ อยู่ข้างทาง อยู่กลางเลยครับ โอ้ รถจอดอยู่ไกลๆ นะ เอามาถางหญ้าครับ อันนี้ต้นพะยอมนะครับเพื่อนๆ โตแล้ว ต้นพะยอม นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่พี้นะครับ นี่ ห่างกันอยู่ประมาณเกือบ 10 เมตรนะครับ พะยอม นี่แหละครับ เข้ามาถางอันนี้ครับ หญ้าสูงๆ นี่ครับ ออกจากป่าสักนะครับผม ป่าสักครับ อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ